ช่วงเมาส์บันเทิง
สวัสดีค่ะโบทิชยาภูดิกุลการค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิงประจำวันศุกร์แบบนี้กับข่าวสารของคนในวงการบันเทิงก็มีมาอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ประเดิมกันที่ช่วงแรกช่วงเมาส์บันเทิงค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นข่าวของนางเอกสาวสวยสาวใหม่ดาวิกา มีกระแสข่าวมานะคะ ว่าเจ้าตัวกำลังจะมีละครกับหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะจะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
ดูเหมือนช่วงนี้จะฮอตเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับสาวใหม่ดาวิกา หลังจากได้ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ ล่าสุดก็มีข่าวว่าเจ้าตัวจะมีละครที่ได้แสดงประกบคู่กับซุปตาหนุ่มสุดฮอตอย่างณเดชน์ซะด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าฮอตสุดเลยนะคะสาวใหม่
ก็มีการพูดคุยค่ะไม่ใช่แค่ช่องเดียวค่ะก็มีคือเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ ก็รับได้แล้วก็รับได้หลาย ๆ ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเสนอมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ เมื่อกี้ยังถามเลยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ทราบว่ามีเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีการติดต่อต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องคิวด้วยค่ะแต่ถ้าทุกอย่างคิวได้ทุกอย่างลงตัวก็รับค่ะ
ด้านหนุ่มติ๊กเจษฎาพรของเรานะคะ มีละครให้เห็นอย่างต่อเนื่อง จนหลายคนมองว่าจะทิ้งงานพิธีกรหรือเปล่าค่ะ ส่วนสาวมิวนิษฐาของเรามีกระแสข่าวเมาส์มานะคะ ว่าเจ้าตัวจะแย่งคู่จิ้นแห่งปีณเดชน์ยายาเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวกันค่ะ
ช่วงนี้หันมารับงานด้านการแสดงเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าทิ้งงานพิธีกรขาลุยเลยหรือเปล่านะคะสำหรับพระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาพร
เป็นช่วงๆครับรับงานเยอะขึ้นบ้าง รับงานเบาบ้าง คืออย่างเมื่อก่อนนะครับผมจะไป concentrate กับในเรื่องของ Navigator นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Navigator ก็ พอปล่อยบ้างได้แล้วนะครับ อยู่ตัวแล้วแล้วก็เลย มารับงานแสดงเพิ่มมากขึ้น แล้วอีกอย่างเนื่องจากว่า มีคนเนี่ย ที่เป็นแฟนๆเนี่ยครับถามกันตลอดเลย ซึ่งเรารู้สึกว่า เรา พอเราตอบไปแบบนี้แล้วเราเหมือนกับเขารอเราอะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า อยากจะมีผลงานอย่างต่อเนื่องให้กับ ทุกๆคนที่ติดตามผลงานของเราได้ชมกัน
นอกจากความสวยแล้วยังมากไปด้วยความสามารถทางด้านการแสดงที่หลายคนกำลังชื่นชอบอยู่นะคะสำหรับสาวมิวนิษฐารวมถึงกระแสแอนตี้คู่จิ้นสาวมิวกับหนุ่มณเดชน์จนหลายคนเป็นห่วงว่าเจ้าตัวเครียดหรือเปล่า และแววมาว่าเจ้าตัวจะมีภาพยนตร์ประกบคู่กับพระเอกสุดฮาเต๋อฉันทวิชช์อีกด้วยแหละค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วแฟนคลับเขาก็สนับสนุนผลงานของนักแสดงทุกคนนะคะเขาไม่แอนตี้หรอกค่ะ ไม่ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันนะคะ คือก็ดูละครไปสนุกสนานเพลิดเพลินมิวก็ดีใจมากเลยค่ะที่เหมือนแบบว่าพี่โต้งเลือกมิวมาเล่น กดดันไหมคะจริงก็กดดันเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของมิวด้วยค่ะบทบาทยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นหนังรัก
มาต่อที่ข่าวของสาวโอปอปนิสราของเรานะคะ ออกมาเปิดใจพูดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่มีการโพสต์ถึงคนที่รุมถ่ายน้องมะลิในงานศพของคุณปอทฤษฎีค่ะ ส่วนรุ่นพี่ KPN อย่างสาวพลอยแล้วก็หนุ่มบอมนะคะ ได้ออกมาเชิญชวนค่ะ ให้แฟนๆ ร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์นะคะ ในการประกวด KPN ครั้งที่ 25 นี้ค่ะ
หลังจากที่สาวโอปอปนิสราได้โพสต์ประณามคนที่รุมเซลฟี่น้องมะลิในงานศพของหนุ่มปอทฤษฎีผ่านไอจีส่วนตัวล่าสุดมีโอกาสได้เจอสาวโอปอเจ้าตัวได้เปิดใจพูดถึงเรื่องนี้รวมถึงยังได้อัปเดตพัฒนาการของน้องอลินอรันให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมแต่ว่ายืนยันว่าตอนโพสต์คือคิดดีแล้ว แล้วก็นาทีนี้ยังยืนยันคำพูดค่ะ เพราะว่าปอเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ปอและครอบครัวเขาอะ คนไทยทุกคนพวกเราทุกคนในที่นี้เสียใจจริง ๆ แล้วเราก็สะเทือนใจมาก แต่ว่า มันเทียบไม่ได้เลยนะ ถ้าเทียบกับความรู้สึกของครอบครัวพี่ปอ ของภรรยาของลูก ดังนั้น พอปอเห็นภาพที่เขาเซลฟี่กันสำหรับปอมันเกินไปจริงๆอะค่ะตลกมากเพราะว่าอลันเหมือนพี่โอ๊คแบบ เหมือนย่อส่วนจริง ๆ เพราะเขานิ่งมาก แล้วก็ยิ้มตลอดนะคะที่อลินจะเหมือนเราเหมือนกันน่ะ จะ แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงอลินเราเข้าใจว่าเขาเป็นยังไง เราเลี้ยงอลันเราเข้าใจว่าเป็นยังไง แล้วก็เด็กไม่ได้เป็นผ้าขาวอะเด็กเขามีของเขามาอยู่แล้ว เราแค่เลี้ยงเขาในแบบของเขา
ล่าสุดเราได้มีโอกาสเจอสาวพลอยและหนุ่มบอมแห่งบ้าน KPN ที่ครั้งนี้พูดถึงการประกวด KPN Awards ครั้งที่ 25 ที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วรวมถึงได้อัปเดตผลงานละครของทั้งคู่ให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะกำลังถ่ายทำละครเรื่องอุบัติรักเทวาอยู่นะคะ on air เร็วๆนี้แน่นอน ความพิเศษก็คือเราไปถ่ายทำกันถึงที่ญี่ปุ่นด้วยยังไงอย่าลืมติดตาม แล้วก็จะมีโปรเจกต์ค่ะ ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะคะ กับคนใน KPN นี่แหละ อย่าลืมติดตามชมเร็วๆนี้นะคะ ฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมก็ส่วนบอมนะครับก็กำลังถ่ายทำนะครับละครเรื่องสงครามเพลงครับผม KPN ครั้งที่ 25 ก็มีการเปิดตัวแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วโอ้โหแต่ละคนคือศิลปินที่แบบคือเขาจะเอานักร้อง
ใช่ค่ะ
จากทั้งหมด 24 คน
24 คนจาก 24 ปีที่ผ่านมา เพื่อเฟ้นหาหนึ่งเดียว
อืม อ่า
เพื่อเป็นสำหรับเพื่อเป็น KPN 25
ครับผมก็ยกตัวอย่างก็มีพี่เจนเจน
พี่เจนเจน
ดาวดีเจดาวหรือว่าดาวโอเกะ
แต่โอเค
สมัยแบบโอ้โห
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าข่าวบันเทิงต่างประเทศรออยู่ในช่วงบันเทิงเวิลด์ไวด์ค่ะ
ช่วงบันเทิงเวิลด์ไวด์
กลับเข้าสู่ช่วงบันเทิงเวิลด์ไวด์ค่ะ ประเดิมกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของซุปตาร์ทางฟากฝั่งฮอลลีวูดอย่างแองเจลิน่าโจลีล่าสุดนะคะ ควงลูกๆค่ะ เดินพรมแดงในงานเปิดตัวภาพยนตร์กังฟูแพนด้า 3 อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
งานเปิดตัวภาพยนตร์แอนิเมชันกังฟูแพนด้า 3 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แองเจลิน่าโจลีได้มาเดินพรมแดงพร้อมกับลูกๆอีก 5 คน คือแพ็กซ์วัย 12 ปีซาฮาร่าวัย 11 ปี ไซโลวัย 9 ปี และฝาแฝดน็อกซ์วิเวียนวัย 7 ปี เว้นแต่ลูกชายคนโตแมดด็อกซ์วัย 14 ปี ที่ไม่สามารถมาร่วมงานครั้งนี้ได้ค่ะนอกจากครอบครัวโจลี่พิตแล้วยังมีเพื่อนนักแสดงที่ร่วมให้เสียงพากย์อย่างแจ็คแบล็กและเคทัสสันมาร่วมงานด้วยค่ะด้านแองเจลิน่าโจลี่นอกจากจะยุ่งเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่แล้วยังต้องเดินสายโปรโมทภาพยนตร์กังฟูแพนด้า 3 อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งเดินทางไปร่วมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะโดยเธอยังเผยว่านอกจากเธอแล้วลูกๆก็มีส่วนร่วมในการให้เสียงพากย์แอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ข่าวนี้นะคะเราจะมาดูปฏิกิริยาของพิธีกรหนุ่มอย่างสตีฟ ฮาวีหลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับมิสโคลอมเบียครั้งแรกหลังจากที่ประกาศตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 2015 ผิด จะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
ถือเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกของพิธีกรอารมณ์ดีสตีฟ ฮาวีกับสองนางงามปีอาร์ อลอนโซ วอสแบชจากประเทศฟิลิปปินส์เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สปี 2015 ตัวจริงค่ะและอาเรียนา กูเตเลสรองอันดับหนึ่งจากประเทศโคลอมเบียที่ดันมีโอกาสได้สวมมงกุฎมิสยูนิเวิร์สปี 2015 ไปด้วยจากการประกาศผลผิดของสตีฟ ฮาวีค่ะแต่เมื่อสองสาวกลับมาเจอฮาวีอีกครั้งในฐานะแขกรับเชิญรายการ The Steve Harvey Show คราวนี้ไม่มีดราม่าสักนิดค่ะมีแต่เสียงหัวเราะและก็ความฮาล้วนๆอาเรียนา กูเตเลสเผยถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นว่าพร้อมให้อภัยสตีฟ ฮาวีตั้งแต่คืนนั้นแล้วค่ะแม้ว่าจะเป็นค่ำคืนที่เหมือนฝันร้ายของเธอก็ตามด้านสตีฟ ฮาวีได้เผยว่ามิสโคลัมเบียคือคนที่เขาอยากจะกล่าวคำขอโทษมากที่สุดในช่วงท้ายรายการทั้งคู่ก็เข้าสวมกอดกันค่ะ
มาตอนที่ข่าวของนักแสดงมากฝีมืออย่างเจมี่ ฟ็อกซ์นะคะ ล่าสุดค่ะเป็นฮีโร่นอกจอช่วยเหลือชีวิตคนออกจากรถยนต์ที่กำลังถูกไฟไหม้ค่ะ
นักแสดงดีกรีออสการ์เจมี่ ฟ็อกซ์เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอค่ะเมื่อเขาช่วยคนขับรถกระบะออกจากกองเพลิงก่อนจะถูกไฟคลอกเสียชีวิตเจมี่เล่าว่าเขาได้ยินเสียงรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักพลิกคว่ำอยู่หลายตลบบนทางหลวงของแคลิฟอร์เนียใกล้กับบ้านพักของเขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจก่อนวิ่งไปช่วยคนขับซึ่งติดอยู่ในรถเป็นโชคดีที่พลเมืองดีที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยเจมี่ทุบหน้าต่างรถแล้วก็ดึงตัวคนขับออกมาได้ก่อนรถจะระเบิดเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะ
มาตอนที่ข่าวของบันเทิงเอเชียกันบ้างนะคะ กับข่าวของบอยแบนด์ในตำนานค่ะ ล่าสุดออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าวงไม่แตกอย่างที่เป็นข่าวลือแน่นอน แต่จะเป็นข่าวไหนนั้นไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวไม่ค่อยสู้ดีออกมาเขย่าหัวใจสาวกบอยแบนด์รุ่นใหญ่วง SMAP ว่ากำลังจะแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางค่ะ หลังสร้างสรรค์ผลงานเอาใจแฟนคลับในฐานะตำนานบอยแบนด์ของเอเชียมายาวนานถึง 27 ปี ล่าสุดต้นสังกัดและสมาชิกทั้ง 5 คนได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าวง SMAP ยังไม่แตก แต่ยอมรับว่ามีปัญหาขัดแย้งกันจริงค่ะ พร้อมให้สัญญาว่าหลังจากนี้พวกเขาจะสร้างสรรค์ผลงานให้แฟนเพลงภาคภูมิใจ และไม่ทำให้ผิดหวังอีกค่ะ
ปิดท้ายกันที่ข่าวของสาวกูฮาร่านะคะ อดีตสมาชิกวงคาร่าค่ะ ล่าสุดนะคะหลังจากที่หมดสัญญาจากค่ายเดิมไป เจ้าตัวได้มีการเซ็นสัญญาเข้าสังกัดใหม่แล้ว จะเป็นยังไงไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
นักร้องสาวคูฮาร่า อดีตสมาชิกวงคาร่าเซ็นสัญญาเข้าสังกัดใหม่ Key Is Entertainment หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิม DSP Media ค่ะ ผู้บริหารของ Key Is อ้าแขนต้อนรับสาวคูฮาร่า ทั้งยังเตรียมผลักดันให้เธอใช้ความสามารถในทุกด้าน ทั้งการร้องเพลง การแสดง จนถึงการดำเนินรายการได้อย่างเต็มที่ เพื่อความสำเร็จทั้งในเกาหลีแล้วก็อินเตอร์ค่ะสาวคูฮาร่าเริ่มต้นจากการเป็นสมาชิกวงคาร่าเมื่อปี 2007 และโด่งดังอย่างมากกับเพลงฮิตหลายเพลง ก่อนจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า DSP Media ไม่นานมานี้ค่ะ ซึ่งทาง DSP ก็ตัดสินใจประกาศยุบวงคาร่าในที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะ โบมีกิจกรรมดีๆมาฝากก็ร่วมกันค้นหาเพชรเม็ดแท้เม็ดงาม ที่สุดของวงการบันเทิงในปี 2015 กับงาน Dara Daily The Grace Award ครั้งที่ 5 รางวัลดารานำหญิงสาขาละครที่สุดแห่งปี 2015 ในปีนี้มีดารานำระดับแม่เหล็กหลายคน ไม่ว่าจะเป็นฝนทิพย์วัชระตระกูล ละครเพื่อนแพง จิรนันท์มโนแจ่มละครเพื่อนแพง ชาลิดาวิจิตรวงทองละครสองหัวใจนี้เพื่อเธอณฐพรเตมีรักละครลมซ่อนรัก เจนี่เทียนโพสุวรรณละครเลือดมังกรตอนหง รักใครชอบใครเชียร์กันได้นะคะ ร่วมกดรหัสรางวัลสาขาที่คุณผู้ชมต้องการโหวตมาที่ 4642605 ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรจาก Fashion Online by 2A แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Dara Daily บันเทิง ทุกวันเวลา 1 ทุ่ม 45 ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ